เดี๋ยวใจเย็นดิ้นละ390นี่มันดิ้นแรงนะ เอา
ครับผมคุณอ๊อด
เอา90สักตัวนะ4 โมงกว่าแล้วตอนนี้เอา
เวลาแล้ว
อ๊อดแม่แตง
รูปหน่อยรูปหน่อย
ตะคิวมาด้านหน้าขาแล้วเลย แค่แบบนี้เหรอ
กรรมการตะคริวกินยันดากนะ
กินแล้ว
เอา390สักตัว
อ๊อดแม่แตง
430
430 ค่ะ
เอา 39มันทะลุไป43ได้ไงนะโอ้โหงงเลย โอ้โหแล้วเล่น44ด้วยนะแหม สเต็มเข็มเลย ช่องของผมแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับเทคนิคการแข่งขันตกปลาสวายเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขัน เข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่อยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนคอมเมนต์กันมานะผมตอบให้ทุกคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะครับ
ปอเป้ 409ครับลูกครับตามด้วยชมัยฟิต ชมัยฟิตครับ ครับ 457ตามด้วยธนาริน ปลาที่นี่จะน้ำหนักดีนะลองใช้น้ำหนักดูกันได้
วันนี้นะครับเรามาแข่งขันที่บ่อตกปลามหาเทพสปอร์ต fishing เชียงใหม่ ก็เป็นแมตช์ประจำเดือนนะครับวันนี้ปลาไซส์หลักนะแข่งที่ 440 นะครับปลาไซส์รอง
ใครมานะ Cnx ไซส์หลัก
560 ปลาพิเศษ 390นะครับ ก็ตอนนี้เริ่มแข่งไปชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับผมกำลังมาเนาะก็
4.40 นะครับวันนี้ 390
ลงเหยื่อแรกนะครับ ตอนนี้จะมารอลุ้นกันเนาะว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่านะ ช่วงนี้เชียงใหม่อากาศกลับมาเย็นอีกแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นเนี่ยท่านมีผลต่อการกินเหยื่อของปลาเนาะ นี่เราลองปรับไล่อุปกรณ์มาเป็นชุด ปลายสายชุดเล็กๆนะครับมาลองดูกัน ว่าเราจะได้ ปลาไปชั่งหรือเปล่านะครับอ้าวกินแล้ว เหยื่อแรกนะครับไปแล้วนะครับ สายตัวนะสายตัวนะ โทษทีนะครับโทษทีโทษทีโทษทีสายตัวครับสายตัวครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่สายตัวนะครับโทษทีนะครับ สุมาเตอร์ครับสุมาเตอร์ เลย เมาเปิดคลิป <laughs> เมาฝอยให้พี่ขวามแล้วลุงเอ้สายเหลืองหน่อยครับ สายเหลืองไฟโดนโทษทีโทษที เดี๋ยว มุด
LA 069จบไหม
ไม่ค่อยเวทคำกัน น่าจะออกกันหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ จับขวาตัวนะ ไอ้บีคลิกไปตัวเด้อ
ให้ตัวนะครับ
ตัวแรกน่าจะได้ลุ้นไปรอดูน้ำหนักเลยนะครับตัวแรกนะ ไซส์จะเป็นเท่าไหร่ตอนนี้โอ้โหน่าจะ5กว่า5หรือเปล่าเนี่ยดูดีๆนะครับ
เช็คเรียบร้อย
โอ้โหตัวแรก ไปดูปลา56เลยนะครับตัวนี้นะตัวแรกใช้น้ำหนักกัน
ของพี่อ๊อดแม่แตงนะครับ
ตอนแรกนะดูน้ำหนักกัน
อ๊อดแม่แตง
ลุ้น56หรือเปล่าครับตัวแรก เทน้ำหนักนะครับตอนแรก
อะไรครับพี่
โอ้โห 507เอง
507 ครับ
ตามต่อเลยครับ ขวาตัวจ้าขวาตัวจ้าโอ้ยหลุดเหมือนกัน <laughs> โอ้โหตัวที่สองมันหลุดไป ตามต่อนะครับ วันนี้นะครับเนี่ยก็จะใช้เป็น นี่เลย ตะกร้อจิ๋วแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกชิงสั้นๆดู แล้วก็สายลีดก็สั้นนะครับเบ็ดตัวเล็กหน่อยเนาะ มาลองดูกันนะครับว่าจะได้ผลดีหรือเปล่าวันนี้ ตัวที่สองนั้นหลุดไป ตามกันต่อ ลักษณะเหยื่อนะครับเหยื่อผมตีลงไปแล้วจะลงบนน้ำแล้วก็จะลอยแล้วก็ค่อยๆซึมลงสู่ระดับนะครับ ก็จะลองประมาณนี้ก่อนนะ ปล่อยให้เหยื่อลงถึงข้างล่างเลย
แล้วแขกครับ ข้างหน่อย390ครับไม่มีอะไร ใครจะเพิ่มชั่วโมงทองเพิ่มได้เลยนะฮะนำปลามาชั่งก็แจ้งกรรมการนะฮะ
ผมครับพี่ ปลาใหญ่มันเข้า
แล้วก็ แข่งขันกัน บวย437นะฮะของ
ดูน้ำหนักครับตอนนี้
ครับ
นี่ดินนั่น
อ๊อดแม่แตงขึ้นช่าง
โอ
ดูตัวนี้นะฮะ 439ส่งบัตรครับ
้ย โอ้โหขาดไปนิดเดียวนะครับตอนนี้นะ
อ๊อดแม่แตงขาดไปหนึ่งคลิปตามด้วย
จะได้ครับตอนนี้นะ
บิ๊กเบิร์ด ตกปลาไม้นะครับ
อุ้มมานะครับ นิ่งตรงที่9เลยนะเมื่อกี้โอ้โห
น้อยเดียวเออใส่ซองใส่ซองอืม
เบิร์ดตกปลาไม้
น่าจะหาเหลี่ยมหลอดก่อนขวาตัวนะขวาตัวนะ
409ครับ
มันกินอย่างนี้ครับลุง อ๋อหมุนใส่
ตัวนี้ 380
ครับ
ขอตัวนะจ๊ะขอตัวนะจ๊ะ
เมื่อกี้วัดแล้วหลุดขึ้นมาแล้วก็ตีไปอีกตัวได้อยู่
ไปก่อนนะเอ้ย
ครับ
จะดีตามสบาย
บรรยากาศรอช่างนะครับโอ้โหมหาเทพนะครับ
ไปหารถแป๊บนึงพี่
ป่ากินตลอดนะครับสนุกนะครับขนาดฤดูหนาวนะมีป่ามาช่างเรื่อยๆไม่ขาดเลยนะครับ ตอนนี้ของเราก็มีช่องแล้วนะครับ
ของพี่น้อยครับ
ลุ้นกันว่าวันนี้จะหาเพิ่มได้หรือเปล่านะวันนี้นะ สภาพบรรยากาศแข่งนะครับ
ของพี่น้อยป่าป้อง
ที่7กำลัง7เลย เช็ดเยอะๆ
อ๊อดแม่แตง
ร้อยมาเตะครับ หน้าโอ้
อ๊อดแม่แตง 385 ไม่ทันนะ
โอ้โห ไม่ทันนะตอนนี้นะ เช็ดทำไมนะตอนนี้นะ
เช็ดเนียนจัดไป439 27 489ตามด้วยพี่เปิ้ล
7นะ เช็ดเนียนๆ <laughs> ขอใสๆเลยนะตอนนี้นะ
บอกกรรมการได้นะฮะอ๊อดแม่แตงอ่ะเครื่องช่าง
เอาไปแตง
404
ทะลุไปนะตอนนี้นะ
ตามด้วยพี่น้อยป่าป้อง
พี่บอล392นะ สวัสดีครับพี่
อันนี้ไซส์หลัก
รูปหน่อยรูปหน่อย
438นะคะ
โอ้โหไม่ทันนะเล็กอยู่ครับ โอ้ยไซส์อะไรเนาะ
ซ้ายขวาครับนาออส
<laughs> 56ได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ56 56เช็ดเด้อเช็ดเด้อ
อ๊อดแม่แตง
560นะ
โอ้ยโอ้ยปักตา
โอเคขึ้นพอดี560
อ๊อดแม่แตง
โอ้โห
548
ขาดไปเยอะเลยนะ
4 490
โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตอนนี้4 4 5 6
จังได้ครับเหมือนเราได้สู้ตัวเนี้ยต้องสู้แล้วครับ ต้องเดินเหมือนกันนะ แล้วก็จะเดินซ้ายเดียวกันเนี่ย ครับเดินกันต้องเดินเพิ่ม
ออกเทพบางโต
56กันนะ
426อีก14 นาทีนะ
7นะ เพิ่มมาเลยครับพี่
อ๊อดแม่แตง
เช็ดเด้อเช็ดเด้อ
อ๊อดแม่แตง
โอ้โหทะลุไป8เลยครับ
581ครับ เดี๋ยวไปตั้มตัวเดียว ไปตั้มเล่นชั่วโมงทองครับ ทะลุครับ469 5ชั่วโมงต่อไปเริ่มเลย400ชั่วโมงนี้ เป็นเบอร์54 นะ
39 ทันหรือเปล่าไปลองดูตัวนี้
ตอนนี้
เดี๋ยวใจเย็นดิ้นละ390นี่มันดิ้นแรงนะ
ครับผมคุณออส
เอา90สักตัวนะ4 โมงกว่าแล้วตอนนี้เอา
เวลาแล้ว
อ๊อดแม่แตง
รูปหน่อยรูปหน่อย
ตะคิวมาด้านหน้าขาแล้วเลย แค่แบบนี้เหรอ
กรรมการตะคิวกินยันดากนะ
กินแล้ว
เอา390สักตัว
อ๊อดแม่แตง
430
430 ค่ะ
เอา จะเอา39ไปพอทะลุไป43ได้ไงนะโอ้โหงงเลยโอ้โหแล้วเล่น44ด้วยนะแหม สเต็มเข็มเลย
จุ่มข้างวัด 563
ผมบอกแล้วมันแห้หกมันได้มันต้องเดินเบิ่มมันมาโดนมาได้ หกปลายพวกกาวอ่ะ บอกมันถามไอ้ว่าต้องเดินตอนนี้ต้องเดินมันใกล้เคียง มาฝากไอ้ตวง ทุกไอ้ฝากสวิงไว้
419
ครับ39ได้มันนี่ สี่ท่าอ้วนสั้นมานี่
ตรงนี้ ขึ้นช่าง412ตามด้วยโกเล้ง โกเล้งวันนี้จะนั่งติดที่1ไหม โกเล้ง381ตามด้วยลุง อ้าย
โอ้โหไม่มีตัว
ตัวนี้389นึกไม่อยู่แล้วครับต้อง390เท่านั้น
เหยื่อสุดท้ายนะตอนนี้นะ เหลืออีกประมาณสัก5 นาทีนะครับก็ต้อง ขอให้ได้ขอให้โดนนะ440นะครับ
379จุ่มข้างวัดอยู่บ๊วยนะครับตอนนี้ ลองมาจะตกปลาไหมนะ23 19ปลาเผา ปลาเผา444นะครับ อีก6 นาที
มุดมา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  ตามเลยตามเลย
LA
องค์สุดท้ายนะบรรยากาศนะครับนี่เลย
LA 456
ปลากินตลอดวันนะครับทุนไซส์กันทุกจุดนะ ผมมหาเทพ ขอให้ได้ตัวเดียวดีๆเลยนะครับตอนนี้เอาไปรอชั่งเลยนะ
เหลือมาไม่เยอะแล้ว 451ครับ กายมาตา
ขอให้โดนนะ440นะตัวเดียวนะขอได้ไปรอชั่งเลยนะ
413ตามด้วยท็อปห่างทุ่งนำ
แกะก้อนอยู่นะครับเอาชัวร์นะชัวร์แล้วนะวัดตัวนะตัวนะตัวนะสายตัวนะพี่สายตัวนะสายตัวนะ เวลา
460ไม่มีลายครับ
เหลือเฟือนะขอให้ได้ชั่งหรือเปล่านะตัวนี้นะ
เหลือเวลา 4 นาที
ท่าทางจะไม่ค่อยใหญ่หรือเปล่า ลองเข้ามาดูก่อน มีน้ำหนักอยู่นะ
หมู่กาบเมฆ
ขวานิดนะขวานิดนะลายสาย รอยสายก่อนนะครับรอยสายก่อนนะโทษทีโทษที
3 นาทีเรารอช่างนะ
มีปลาตอนนี้รอชั่งแล้วนะครับ
หมู่กาบเมฆ446ครับ
โอ้โหเล็ก
หายตัวมันได้อีก
เล็กหรือว่าไม่เล็กนะดูดีๆ เห็นแวบๆเหมือนว่าจะเล็กนะ
3 นาที
โอ้โหขออีกเหยื่อสวัสดีครับ
3 นาทีกว่าๆนะตอนนี้เวลา 16:56 นาทีอยู่เลย
ครับ ไม่ได้ไซส์ สุดท้ายอย่าสุดท้าย
ช่างพระหลวงตัวสุดท้าย
ถ้ามีปลารอช่างแล้ว
นอกนั้นรอช่างนะ 6:57 นาทีแล้ว นอกนั้นรอช่างนะใครเยอะปลาอยู่ต้องรีบแล้วนะเพราะปลาตัวใหญ่เขาจะวิ่งมาอีกนะ3 นาทีน่าจะ
ลุ้นเหยื่อสุดท้ายกันนะครับ เมื่อกี้นึกว่าจะได้ลุ้นไปช่างนะโอ้โหไม่ได้ไซส์ ถ้าได้ไปลุ้นรอช่างนี้ก็โอ้โหสบายเลย
หลวงนะครับพระหลวงช่างตัวสุดท้าย
ต้องมาบี้อีกตัวนะตัวสุดท้ายนะ
ตัวนี้399
ขอให้ได้ขอให้โดนไปช่างสักตัวนะ
รอช่างแล้วนะฮะ
ลุ้นรอช่างนะครับ
ใครเยอะปลาอยู่ต้องรีบแล้วเข้าเขตหัวมุมบ่อนะครับ
440นะ
เข้าเขตหัวมุมเลย เข้ามาส่งบัตรให้กรรมการปลดปลาอย่าปลดเองนะไม่มีการจุ่มแล้วเช็ดได้อย่างเดียว เช็ดได้ห้ามเช็ดปลาจนแห้งจนแดงถุงจับปล่อยน้ำไปเลยนะ เช็ดให้พอประมาณนะห้ามล้วงเหงือกนะครับ
มาเร็ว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 ถ้ากินตอนนี้ทันอยู่นะ สัก2 นาทีไม่ถึงแล้วนะ เผื่อเวลางัดเผื่อเวลาวิ่งนะ จะได้ลุ้นหรือเปล่า
ให้กรรมการกับเจ๊ดูนะคนไหน บอกว่าปลดได้ปลดเลย
ลุ้นกันยันนาทีสุดท้ายนะหมอมหาเทพนะ ขอได้ลุ้นไปช่างสักตัวนะเอาไหมเอาไหม
ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ คือฝั่งนี้มาก่อนก็ได้ จะได้ดูง่ายๆ ส่งบัตรนะส่งบัตร ต้องรีบแล้วใครเยอะปลาอยู่ต้องรีบแล้วนะ
ไม่เอานะ
ใครนำอันดับหนึ่งมาเชิญหน้าตาชั่งเลย ต้องรีบแล้วนะครับ
มันแค่ก้อนนะครับโอ้โหจังหวะปลานะ ฝั่งนู้นนะครับ วิ่งกันตับแลบเลยนะครับ โอ้โห
หมดเวลา 17 นาฬิกา
โอ้โห หมดเวลาแล้วนะครับ
ไม่ทันละ หมดเวลาแล้วนะไม่ทันไปนะ เดี๋ยวส่งบัตรก่อนส่งบัตรก่อน ส่งบัตรก่อนนะครับ
ที่เหลือก็ตอนนี้หมดเวลาการแข่งขันแล้วนะครับ ของเรานี่น่าจะรอดนะครับ ประมาณอันดับ 4 5 หรือ 6 เราไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ปลาไซส์ของเรามีอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะไปสรุปฝั่งนู้นนะครับเนาะตอนนี้ก็
รอช่าง
รอชั่งนะครับ
17 ตัว
17 ตัวนะครับ เยอะอยู่นะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงจะมีหรือเปล่านะ
เก็บตัวให้เรียบร้อย
ก็เดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์นะครับเนี่ยครับมากินตอนเลิกพอดีนะครับ เนี่ยโอ้โห
ช่างทีละตัวเดี๋ยวให้อันดับ
ถ้ามันกินอีกสัก2 นาทีกว่านี้ยังได้ทันนะครับเดี๋ยวเราเก็บกันก่อนนะครับ สรุปท้ายเกมวันนี้นะครับ วันนี้เป็นจังหวะเกมที่ต้องพลิกรูปแบบในการตกหลายแบบนะครับ เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยอากาศหนาวเย็นกลับมาได้อีก 2-3 วันทำให้ปลาในกินเหยื่อค่อนข้างที่จะช้า สำหรับผมเนี่ยในบางจังหวะ เพราะว่าผมมาสายเนาะมาถึงก็เกือบจะเที่ยงแล้ว เราจะมาวางเหยื่อนะครับ ก็พยายามเน้นวางเหยื่อเพื่อให้ปลามาเข้าฝูงที่เราเนี่ย คือเรามาช้าทำให้ เราไม่ได้ตีเหยื่อก่อนนะครับ เวลาลงแข่งพร้อมกับเพื่อนคนอื่นๆเนี่ย คือปลาไปอยู่จุดอื่นที่เขาลงเหยื่อไว้เยอะ เราพยายามมาทีหลังแล้วก็พยายามวางเหยื่อซ้ำๆที่เดิมนะครับ แล้วก็ได้ตัวมา ช่วงแรกนี่เราจะใช้เป็นตะกร้อล็อกนะครับ ตะกร้อเบาแล้วล็อกชิ่งสั้น แล้วก็ปรับมาเป็นตะกร้อชิ่งข้างนะครับเนาะ ปรับมาเป็นตะกร้อชิ่งข้าง ไล่มาเปลี่ยนมาเป็นตะกร้อวิ่งนะครับ กลับมาเปลี่ยนเป็นตะกร้อวิ่งเบานะครับ เปลี่ยนอีกทีมาเป็นตะกร้อถ่วงให้น้ำหนักให้เหยื่อมันกดลงข้างล่างนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการกันไปนะครับ แล้วก็เอาตัวรอดได้ โอกาสมีไม่ค่อยเยอะนะครับ วันนี้แต่ว่าเราจังหวะที่เรามีโอกาสเนาะเราก็ทำปลาได้ใกล้เคียง 439 ตอนอันดับที่ 5 นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ เราได้ปลาประมาณ2 โมงกว่านะ ผมก็นิ่งเลย ผมก็มั่นใจในจุดที่เราอยู่แล้ว แล้วก็พยายามวางเหยื่อเพื่อที่จะหา ปลาตัวอื่นๆนะเพื่อให้ติดช่องรางวัลแต่ว่าเราก็ยังหาไม่เจอปลาไซส์รองเนี่ยได้ชั่งบ่อยแต่ว่าน้ำหนักเฉียดไปเฉียดมาเรายังไม่โดน ก็ถือว่าเรายังพอมีโชคมีดวงนะครับ ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะคอมเมนต์กันมาให้กำลังใจ เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปเนี่ยเราไปลุยที่แม่คำ แสนสองหัวนะครับเนาะจะเป็นแมตช์เตรียมก่อนส่งท้ายปี เพราะว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยเราไม่ได้ไป ตกนะครับ เพราะว่าพวกผมทำงานอยู่นะเพราะว่าที่บ้านขายแคบหมูนะครับเนาะก็ต้องทำงานอยู่ที่บ้านก่อนนะครับเพราะช่วงเทศกาลมันขายของค่อนข้างที่จะดี ก็วันนี้นะครับก็ขออภัย FC ทางขอนแก่นนะครับแล้วตอนแรกว่าวางแผนว่าจะเดินทางไปขอนแก่น พอดีลูกสาวเขาสอบแกดสอบแพทนะครับแล้วก็เด็กจะเข้ามหาลัยนะครับ ก็ต้องไปสอบ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็เลยให้คนอื่นไปแทนเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมเชียร์กันคอมเมนต์กันเข้ามาให้กำลังใจเรานะครับ เจอกันเชียงรายครับผม สวัสดีครับ